ส่งลูกที่ไหนเรียน
วันนี้เหรอพ่อวันนี้ลูกไม่ไปเรียนวันนี้หยุด
อ๋อ
แต่วันนี้ลูกไปเที่ยวอยู่พ่อ
ไปเที่ยวเหรอ แม่ไปด้วยเปล่า
ไม่ไปเขาไปกับโรงเรียน ไปส่งมาอย่างเดียว
เดี๋ยวสิ
เดี๋ยวดีตัว
ไม่ต้องกรอบมากก็ได้นะ
พอ20
อยากกินนิ่มๆไม่รู้กรอบไปแล้วเนี่ยน่าจะได้อยู่พี่
พอได้อยู่นะ
เดี๋ยวถึงบ้านก็นิ่มใช่
ไม่รู้มันนิ่มหรือกรอบบางทีแข็งไม่ค่อยนิ่มนะ พี่สาวไปไหนมั่ง ไม่เอาตังค์ทอนเหรอไปเลย
20
นี่ไง ป้าเถียงอีก มีตัวเล็กด้วยพี่
เนี่ยเอาหัว10 บาท
เป๋า เป๋าเป๋า
นี่เป่าก่อนนั้นเขา
เนี่ยมันนามื่น
กินต้อง
พอพูดถึงก็ว่าไปส่งเด็กนี่เราก็ลืมให้คนรอไม่ได้กดดันตัวเอง หลายคนเหมือน เอา10 บาทไหม ก็นอนอะไรลูก ปลาลูก10 บาทเนาะ
โอ้ย ยังไม่พอลูก60แล้วอะ ว่าซื้อว่าที่ร้าน60 บาทแล้ว
ซื้อไป60แล้วลูกไปดูที่ร้านยังมีหรือเปล่า
ไปดูที่ลูก เผื่อยังมี ไปดูก่อนไปดูก่อน
อย่างเดียวนะครับ น้องเอาเปาด้วยไหม
มีค่ะเดี๋ยวเราให้
เปามี3 ลูก พอแล้ว กินอะไรมากน้ำตาลขึ้น อย่าง20นะ
ให้น้อยจัง
ก็ไม่มี มี
ต้องรอใหม่นะ
ตอนนี้ยังไม่มี อ๋อหรือเปล่าล่ะรอแป๊บนึง
ใช่เพราะว่าเขาก็เอากอ30อย่างละ 10อ่ะ
อันใหญ่มีค่ะรุ่นกำลังลงอยู่ในกระทะค่ะกี่ตัวคะ
เอาสี่ตัว
สี่ตัว จะสั่งหรือว่าค่อยมาเอาหรือว่ารอ
รอเลย ห้ามสั่งห้ามสั่งห้ามสั่ง
ตัวเยอะอยู่ตรงต้นโอ้ย
ตัวใหญ่สั่งได้ครับตัวใหญ่สั่งได้
แกไม่
ตัวเล็กห้ามสั่ง เอาทำไปพอนะ ทำไปพอนะ บอกเร็วๆบอกนะผมขายคนอื่นนะ พอไหม